สวัสดีครับ ชาวสิงห์นะครับ วันนี้หมอบีจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะครับ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 15 กันยายนนะครับ โดยการทำนายดวงในวันนี้เนี่ยจะเป็นดวงของปี 2564 ครึ่งปี ก็คือมกราถึงมิถุนายน 2564 นั่นเอง เรียกได้ว่าชาวสิงห์สามารถจดได้เลยนะ ว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอให้ไพ่ทำนาย ดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ในปี 2564 ครึ่งปี ขอให้แนะนำอย่างเที่ยงตรง ขอให้แนะนำชาวสิงห์ให้ไปสู่ความสุขที่สุดของชีวิตในปี 2564 นี้ด้วยเถิด เอาแหละ ใบแรกของชาวสิงห์นะครับ ชาวสิงห์เนี่ยจะมีโชคในเรื่องของการงานที่โดดเด่นมาก ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้โยกย้ายไปในที่ที่ มีเงินเดือนที่ดีขึ้นก็ได้นะ ผู้ใหญ่มองเห็นผลงานของชาวราศีสิงห์ตลอด และมองว่าเราเป็นคนเก่ง ชาวราศีสิงห์เองก็ต้องเป็น ที่พึ่งให้กับคนอื่นอยู่เสมอๆนะ อาจจะบ่นว่าเหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องอดทนไปเพราะต้องช่วยเหลือคนอื่นเพราะเรามี power พอ เรามีความสามารถ เรามีความสติปัญญาที่จะช่วยเหลือเขาได้นั่นเอง นะ มีข่าวดีเกิดขึ้นกับราศีสิงห์ในช่วงปีหน้า แน่ๆ หลายเรื่องเลย และส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่ต้องฉลองใหญ่ๆ ชัยชนะ นะ แสงสว่างมาแล้ว ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยชนะทุกอย่าง ความรักเองชาวราศีสิงห์ก็จะก้าวหน้ายิ่งขึ้น ปีหน้าจะเป็นปีแห่งการเก็บเงินของชาวราศีสิงห์เลย ราศีสิงห์จะสามารถเก็บเงินได้เก่งขึ้น แล้วก็สามารถ สมมติว่าตั้งเกณฑ์ไว้เท่านั้นเท่านี้ก็จะเก็บได้ถึงเนาะ ก็คือเป็นเป้าหมายของชีวิต ราศีสิงห์ทำได้แน่นอน ตำแหน่งต่อมาพบว่าราศีสิงห์จะได้รับข่าวดีจากบริวารที่เป็นเด็กนะ โดยเฉพาะ นะ ทำงานเกี่ยวกับเด็กก็ได้ หรือว่า ไปกู้เงินเล็กๆน้อยๆก็ผ่าน อย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้าต้องการนะ มีแหล่งเงินที่ดี มา support ชาวราศีสิงห์ ความรักของชาวราศีสิงห์ก็ไม่เลวเช่นกัน มีเกณฑ์ก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งความรัก เช่นกัน ถ้าไม่เรื่องมากซะก่อนนะ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่สเปคค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะ แต่ก็สเปคสูงไม่พอเนี่ย คนที่จะไปเป็นคู่ราศีสิงห์เนี่ย บางทีเขาก็ต้อง ยอมโอนอ่อนผ่อนตามเราด้วยเช่นกันเนาะสิงห์ก็จะเป็นคนที่ชอบความเป็นผู้นำนิดหนึ่ง นะในสิ่งที่สิงห์ plan ไว้เนี่ยโดยเฉพาะถ้า plan ตั้งแต่ปีนี้เลยปลายปีนี้นะปีหน้าเป็นปีแห่งความสำเร็จจะได้มาซึ่งสิ่งที่วางแผนไว้แน่นอนนะอยากได้อะไรมักจะได้ลงทุนธุรกิจตั้งแต่วันนี้แล้วก็ปีหน้าไปประสบความสำเร็จแน่นอนเป็นปีที่ดีของราศีสิงห์มากๆเลยเพราะว่า มีแต่บุญหนุนนำสนับสนุนมีแสงสว่างมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีช่องทางการเงินที่ดีเก็บเงินเก่งด้วยนะ เสียงเดียวก็คือชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะใจร้อนไปนิดนึงนะทำให้บุ่มบามอยากได้อะไรเร็วๆนะขอให้อดทนรออีกนิดนึงเพราะทุกอย่างเกื้อหนุนเราเต็มที่แล้วนะทีนี้ไล่เป็นรายเดือนแล้วนะ เริ่มที่เดือนแรกเดือนมกราคมมกราเนี่ยต้องบอกว่าชาวสิงห์เนี่ยนะ จะมีข่าวดีเข้ามามีคนมาบอกข่าวดีกับเรานะ อาจจะเป็นโชคให้โชคลาภเล็กๆน้อยๆก็ได้ก็ย่อมได้เช่นกันนะหรือได้พบบริวารใหม่ๆที่ เข้าตาเข้าใจเราหรือพบคนใหม่ๆที่เข้าตาเข้าใจเราก็ได้ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้ไว้ใจได้เนาะ ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความเป็นเดือนแห่งแสงสว่างเลยก็ว่าได้เนาะ ของชาวราศีสิงห์ราศีสิงห์จะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยอยากได้อะไรก็มักจะได้นะมีโชคมีลาภไปหมดนะสุขภาพแข็งแรงดีมากเลยช่วงต้นปีนะครับ ไปต่อกันในช่วงของเดือนมีนาคมของชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ย มกราก็มีโชคมาแล้วช่วงมีนาก็มีโชคอีกแต่อาจจะไม่เท่ามกราแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีรับไปเถอะเป็นเงินเป็นทองเล็กๆก็ ถือว่ากระชุ่มกระชวยใจไปถ้าอยากจะโดดเด่นในเรื่องของความรักจริงๆมาตั้งแต่กุมภาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่พบเนี่ยอีกทีหนึ่งเลยก็คือเมษายนปี 2564 จะเป็นช่วงที่ราศีสิงห์เนี่ยเติบโตในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นมีโอกาสได้พบเจอความรักใหม่ๆเข้ามายิ่งขึ้นนะอาจจะเป็นคนที่แก่กว่า นะเป็นคนที่มาจากต่างประเทศก็ได้เป็นคนที่ มี power มีอำนาจมีบารมีอยู่แล้วด้วยก็ได้นะก็คือพูดง่ายๆคืออาจจะได้คนที่งานดีเข้ามาเนาะตรงใจราศีสิงห์เลยแหละนะต่อไปเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ต้องระวังที่สุดในช่วงปี 2564 ของราศีสิงห์เลยในช่วงครึ่งปีแรกเพราะว่าทำอะไรก็ขัดใจไปหมดติดขัดไปหมดนะติดขัดในเรื่องของอารมณ์ก็ดีติดขัดในเรื่องของสุขภาพก็ดีนะในเรื่องของความรักมีปากเสียงกัน งั้นเดือนที่ต้องระวังนะเรื่องของปากเสียงเรื่องของความรักเลยก็คือเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ในส่วนของเดือน มิถุนายนเป็นเดือนเก็บเกี่ยวนะในสิ่งที่เพียรทำมาถ้าเกิดว่าชาวสิงห์เนี่ยเริ่มรู้จักทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มลงทุนนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมนะเหลือเดือนกุมภาพันธ์นะ ช่วง2เดือนนี้แหละนะ จะไปเก็บเกี่ยวอีกทีนึงคือมิถุนายนแล้วได้เยอะมากด้วยนะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตเลยน่าอิจฉาชาวราศีสิงห์จริงๆเลยนะ อะไรจะดีไปหมดขนาดนี้นะดีทั้งความรักการเงินสุขภาพโชคลาภเก็บเงินก็อยู่ขึ้นนะเป็นบารมีให้คนอื่นได้นะคือเป็นบุญเป็นกุศลกับคนในครอบครัวไปหมดเลยนะอะไรจะดีไปกว่านี้คงไม่พ้นราศีสิงห์แล้วล่ะเนาะสงสัยปีหน้าเนี่ยราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ต้องจับตามองนะว่าเพราะมีดวงที่ค่อนข้าง เฉิดฉายโดดเด่นใครหวังที่จะสอบ อะไรก็ตามเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสอบบรรจุข้าราชการสอบเข้าทำงานที่ใหม่ๆเรียกเงินเดือนที่สูงขึ้นเนี่ยปีหน้าเป็นปีแห่งโอกาสของชาวราศีสิงห์เลยนะไม่ควรจะปลดปล่อยโอกาสนี้ไปถ้าเกิดว่าเราแพลนอะไรบางอย่างไว้เนาะนะ โชคลาภที่ดีที่สุดก็คือช่วง3เดือนแรกมกรากุมภามีนาโหยาวนานเลยนะ3เดือนติดกันเลยเป็นช่วงโชคลาภมาติดๆเลยนะก็ขอให้ตักตวงเหมือนกันถ้าเกิดว่าได้โชคลาภมาแล้วปุ๊บก็ หมั่นทำบุญทำทานนะแบ่งปันโชคลาภบ้างนะให้กับผู้อื่นนะก็จะเป็นการเสริมดวงราศีสิงห์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคดูเหมือนว่าดวงปี 2564 นี้ก็จะมีประมาณนี้ทีนี้ เดี๋ยวไปหาเลขเด็ดให้ชาวราศีสิงห์หน่อยนะว่าราศีสิงห์เนี่ยจะมี เลขเด็ดเป็นเลขอะไรได้บ้าง หรือเลขนำโชคของชาวราศีสิงห์นั้นเป็นเลขอะไรนะครับ สำหรับเลขเด็ดของชาวราศีสิงห์นะครับดูเหมือนจะเป็น มีตั้งแต่1 4 1 กับ 4 ได้นะเลขที่เหมาะ 5 1 4 5 นะครับ 59 เนาะเป็นเลขมงคลสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ1459 1459 นะครับ1459 ทันนะครับนะก็หวังว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจะโชคดีเนาะลองเอาไปเสี่ยงดวงดูเผื่อจะ ถูกรางวัลนะใครที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะหมอก็คิดในราคาที่ไม่แพงมากแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยก็คือ109 บาทเนาะถ้าช่วยกัน Subscribe ด้วยเองเนี่ยหมอก็จะมีส่วนลดให้เยอะเลยเช่นกันยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ของคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณค่ะ